คุยกับผู้อ่าน
ท่านผู้อ่านที่เคารพครับ ท่านเคยคิดบ้างไหมครับว่า เราเรียนหนังสือไปเพื่ออะไร บางท่านอาจจะบอกว่า ไม่น่าถาม ก็เรียนเพื่อให้ได้ความรู้นะสิ ถูกต้องครับ แล้วเราเรียนเพื่อให้ได้ความรู้ไปเพื่ออะไรครับ คำตอบก็คือ ก็เพื่อจะได้ทำงานที่ดี แล้วทำงานไปเพื่ออะไรครับ ท่านอย่าเพิ่งหาว่าผมถามยวนๆกวนๆนะครับ ผมถามจริงๆ ไม่ได้กวนเลยครับ ก็ทุกคนทำงานก็เพื่อให้ได้เงินใช่ไหมครับ แล้วได้เงินมาก็เพื่ออะไรล่ะครับ ก็เพื่อเอามาเลี้ยงชีวิตจริงไหมครับ แล้วเงินที่หามาได้ทุกบาททุกสตางค์นำมาเลี้ยงชีวิตส่วนไหนล่ะครับ ส่วนกายหรือส่วนใจ ในเมื่อชีวิตเราประกอบด้วยกายกับใจ บางท่านอาจจะตอบว่าส่วนใจ บางท่านอาจจะตอบว่าทั้งกายทั้งใจ แล้วท่านล่ะครับ จะตอบว่าส่วนใด หรือไม่แน่ใจ แท้ที่จริงเงินที่เราหามาได้ เรานำมาเลี้ยงชีวิตส่วนกายเท่านั้น ส่วนใจ เงิน เลี้ยงไม่ได้อย่างที่เราคิดเลย ยกตัวอย่าง ถ้าเงินเลี้ยงชีวิตส่วนใจให้มีความสุขได้อย่างแท้จริง และทำให้เราไม่ทุกข์ใจเลย นั่นหมายถึงว่า เศรษฐีมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านจะไม่ทุกข์ใจเลย ท่านว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ ท่านเหล่านั้นสามารถซื้อเก้าอี้ราคา100 ล้านนั่งได้ ถ้านั่งแล้วใจไม่เป็นทุกข์ ท่านสามารถซื้อเตียงนอนราคาพันล้านได้ ถ้านอนหลับแล้วสบายใจไม่เป็นทุกข์ แต่สุดท้ายเงินก็ซื้อความหายทุกข์ไม่ได้เลย เงินจึงคับแคบเหลือเกิน ไม่ว่าเราจะมีเงินมากแค่ไหน มันก็ใช้ได้แค่ชาติเดียวเท่านั้น ตายแล้วก็หมดกัน เอาติดตัวไปก็ไม่ได้ เห็นไหมครับ เงินมันใช้เลี้ยงได้แต่ส่วนกาย มีไว้เพียงแค่ซื้ออาหารเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง และให้เพียงแค่ความสะดวก สนุก สบายในส่วนกายเท่านั้น ท่านเคยสังเกตบ้างไหมครับ หากคิดย้อนไปในอดีตตอนสมัยเราเด็กๆ อยากกินสิ่งนี้ก็กินไม่ได้ อยากกินสิ่งนั้นก็กินไม่ได้ อยากกินสิ่งนู้นก็ยิ่งกินไม่ได้ใหญ่เลย ถามว่าทำไม เพราะว่ามันไม่มีเงินจะซื้อกิน แต่ตอนนี้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว มีการมีงานทำ มีเงินทองมากพอที่จะซื้ออะไรกินได้ แต่ทำไม สิ่งนี้ก็กินไม่ได้ สิ่งนั้นก็กินไม่ได้ ยิ่งสิ่งโน้นยิ่งกินไม่ได้ใหญ่เลย ถามว่า เพราะอะไร คำตอบก็คือ หมอห้ามกิน เห็นไหมครับ มิใช่เพราะเราบำรุงบำเรอกายมันมากเกินไปหรือเปล่า จึงเกิดโรคภัย จนหมอห้ามกินไปเสียทุกอย่าง ที่อยากจะกิน แต่ก็กินไม่ได้ น่าคิดไหมครับ แท้ที่จริงใจเขามีอาหารของเขา แต่เราไม่เคยให้เขากิน ถ้าหากใจมันพูดได้ มันคงพูดประท้วงด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจว่า เธอบอกว่าเธอรักชีวิต ชีวิตเธอประกอบด้วยกายกับใจ แต่ทุกวันนี้เธอดูแลแต่เฉพาะกาย แต่ใจเธอไม่เคยเหลียวแลเลย ไม่ดูแลเลย ไม่เหลียวแลฉันไม่ว่า แต่อย่าซ้ำเติมใจได้ไหม เวลาโกรธก็เหมือนเอาน้ำกรดมารดราดหัวใจฉัน เวลาโลภก็เหมือนเอามลทินมาฉาบทาหัวใจฉัน เวลาหลงก็เหมือนเอาม่านบังตามาปิดบังหัวใจฉัน นี่ละหรือที่เธอบอกว่ารักชีวิต แต่เธอไม่เคยคิดรักทนุถนอมใจเลย แล้วเธอก็บ่นว่าอยากมีความสุข มันจะสุขไปได้ยังไง ในเมื่อเอาแต่ทำร้าย ทำลายใจอยู่ทุกวี่ทุกวัน เป็นยังไงครับ ฟังใจมันบ่นประท้วงแล้ว ท่านว่า มันจริงไหมครับ เมื่อกายมีอาหารหล่อเลี้ยง ใจก็ต้องมีอาหารหล่อเลี้ยงเช่นกัน แล้วอะไรล่ะ ที่เรียกว่า อาหารใจ อาหารใจไม่ใช่อื่นไกล แต่เป็นเรื่องของคุณธรรม ศีลธรรม และอาหารสุดยอด นั่นคือ การที่ใจมีสติรู้สึกตัวเป็น รู้สิ่งใดไม่หลงไปยินดียินร้ายกับสิ่งนั้น รู้แล้วไม่ทำอะไรหลังจากรู้ เพียงแค่เป็นผู้รู้ ผู้ดู ผู้สังเกตการ รู้แล้วไม่หลงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง ชีวิตจำเป็นต้องมีอาหารหล่อเลี้ยง อาหารเลี้ยงกายก็คือปัจจัยสี่ ซึ่งมีอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค อาหารใจก็คือ ธรรมะที่เกิดจากการมีสติสัมปชัญญะเข้าไปรู้กาย รู้ใจตามความเป็นจริงนั่นเอง คิดว่าทุกท่าน คงทำบุญทำทานมาไม่น้อย เช่น การทำบุญตักบาตร การทอดกฐิน ทอดผ้าป่า การสร้างโบสถ์วิหารลานเจดีย์ ก็เปรียบเสมือนเอาบุญใส่กระบุงแบกไว้ข้างหลัง หากท่านไม่ก้าวย่างเดิน ก็มิอาจถึงจุดหมายปลายทางนั้นได้ การเดินทางก็คือ การเจริญสติรู้กายรู้ใจนั่นเอง การศึกษาเปรียบเสมือนเป็นแผนที่ในการเดินทาง แต่การปฏิบัติก็เปรียบเสมือนการเดินทาง การปฏิบัติธรรมจึงจำเป็นต้องศึกษาให้เข้าใจ และต้องปฏิบัติเพื่อให้ธรรมะเข้าไปอยู่ในใจ จึงจะชัดแจ้งใจได้ ไม่หลงไหลงมงาย การเรียนปริยัติเพียงแค่รู้จำ แต่การปฏิบัติเป็นการรู้จัก เมื่อรู้จักบ่อยครั้ง ก็จะกลายเป็นรู้แจ้ง เมื่อรู้แจ้งบ่อยๆ ก็จะกลายเป็นรู้จริง และเมื่อรู้จริง ก็จะละความเห็นผิดและคลายความยึดมั่นในธรรมทั้งปวง จนที่สุดจิตจะสลัดคืนกายใจให้กับธรรมชาติโดยไม่อาลัยอาวรณ์อีกต่อไป ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีดวงตาปัญญา เห็นแจ้งในพระธรรม แสงไฟสว่างทาง แสงธรรมสว่างใจ ธีรยุทธเวชเจริญยิ่ง 12 สิงหาคม 2550
อารัมภบท
หญิงชราวัย 85 ปีท่านหนึ่ง บ่นรำพึงถึงชีวิตตัวเอง ชีวิตนี้เราเกิดมามันอาภัพนัก ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือเหมือนคนอื่นเขา เห็นเด็กไปโรงเรียนก็ดีใจ เห็นใครอ่านออกเขียนได้ก็ชื่นชม แต่ก็ตรอมตรม ตรงที่ตนอ่านไม่ออกเขียนไม่เป็น เฝ้าคิดว่า ตนเกิดมานั้นมันบุญน้อยนัก ชาติก่อนคงทำบุญมาไม่มาก จึงต้องลำบากขาดโอกาสในการศึกษา หากแม้ใครเชิญชวนให้ทำบุญสร้างโรงเรียน ท่านจะเร่งรีบทำโดยไม่รีรอ เพียงเพื่อขอให้เกิดมาในชาติหน้า บุญที่ได้ทำมาจงได้หนุนนำทำให้ตนได้มีโอกาสเล่าเรียนศึกษากับเขาบ้าง ท่านเป็นคนใจดี โอบอ้อมอารีมีใจเมตตา รูปร่างขาวท้วม ไม่สูง ไม่ต่ำ เป็นคนน่ารัก ขี้เกรงอกเกรงใจ ไม่เอาเปรียบใคร ชอบทำบุญทำทาน อยากจะฟังธรรม แต่ก็ฟังไม่เข้าใจ อยากปฏิบัติธรรม ก็ไม่รู้จะปฏิบัติอย่างไร ท่านผู้นี้ไม่ใช่คนอื่นไกลที่ไหนเลย ท่านเป็นแม่ยายของผมเองหนังสือเล่มนี้เป็นการบันทึกเรื่องราว เล่าเรื่องการสอนแม่ฝึกหัดปฏิบัติธรรม จึงเป็นเรื่องเล่าเบาๆ ไม่เครียด จบเป็นตอนๆ ไม่สั้นไม่ยาว พอไม่ให้ง่วงเหงาหาวนอน และแล้วแม่ก็สามารถปฏิบัติธรรมได้อย่างไม่อายใคร เพราะใจศรัทธามาเต็มร้อย ชีวิตที่ผ่านโลกมามาก เจอทั้งสิ่งที่รักที่ชังเจอทั้งสิ่งที่พลัดที่พรากที่จากกัน จึงอยากหาที่พึ่งที่แท้จริงให้กับชีวิต และเป็นช่วงสุดท้าย ท้ายสุดของชีวิต ธรรมะของพระพุทธองค์แท้จริง มิได้ยากจนเกินความสามารถของมนุษย์ที่สมควรฝึกได้ แต่ที่ยากเพราะเราไม่เข้าใจ ที่ไม่เข้าใจ ก็เพราะไม่ใส่ใจเข้าไปศึกษา การศึกษาก็ไม่ใช่ต้องไปเข้าห้องนั่งเรียน ตามที่ท่านจัดหลักสูตรไว้สอนกันอย่างนั้น มันก็ดีและมีประโยชน์ไม่ใช่น้อย แต่การศึกษาที่แท้จริงต้องเป็นการศึกษาจากกายจากใจเรานี่เอง นั่นแหละจึงจะใช่ของแท้ของจริง การศึกษาในเบื้องต้นต้องฟังให้เข้าใจ ต่อไปต้องพิจารณาใคร่ครวญในสิ่งที่ได้เรียนได้ฟังมาด้วยเหตุผล สุดท้ายต้องลงมือศึกษาเรียนรู้ความจริงที่เกิดขึ้นในกายในใจเรานี้ ท่านเรียกว่าภาวนาหรือการปฏิบัติธรรม และสิ่งที่สำคัญต้องมีความจริงใจ ในการปฏิบัติแบบประจำสม่ำเสมอทุกวัน มิใช่ นานๆวันค่อยปฏิบัติ อย่าเอาแต่มีความจริงจัง คือเห็นว่าสิ่งนี้ดีมีประโยชน์แล้วก็เร่งปฏิบัติแบบไฟไม่ฟาง วูบเดียวก็แฟบดับ ขอให้มีความจริงใจในการฝึกตน จงมีสติฝึก รู้กาย รู้ใจทุกวัน และในระหว่างวันอย่าได้ขาด ผลที่ท่านจะได้จะเป็นอะไรอย่างไรก็ตาม ขอเพียงท่านรู้ตามที่มันเป็น โดยไม่คาดหวังใดๆทั้งสิ้น ท่านก็จะพบกับความเปลี่ยนแปลงแบบไม่เคยคาดคิดมาก่อนเช่นกัน สัจธรรมทั้งหลายจะเกิดขึ้นให้ท่านได้รู้เห็นในวันหนึ่ง คุณแม่ท่านนี้ได้ฝึกตนแล้ว บัดนี้ถึงแม้ท่านจะยังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลชั้นใดๆเลยก็ตาม แต่ความทุกข์ ก็ได้ลดน้อยเบาบางลงมิใช่น้อย ท่านล่ะครับ อาจเป็นผู้หนึ่งที่ไม่มีโอกาสได้รับการศึกษา หรือมีโอกาสได้รับการศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรมมามากกว่าคุณแม่ผู้สูงวัยท่านนี้ก็ได้ ถึงเวลาแล้วหรือยังครับ ที่เราจะหวนกลับมารู้จักตัวเอง และให้เวลากับตัวเอง เรียนรู้และเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตตัวเราเอง ให้มากขึ้นกว่านี้ ท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีโอกาส เพียงแต่ขอให้ท่าน จริงใจต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และหมั่นฝึกฝนตนอย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่งผลจะปรากฏขึ้นกับตัวท่านเอง จงอย่าดูถูกตัวเอง จงให้โอกาสตัวเอง แล้วโอกาสทองก็จะเป็นของท่านในวันหนึ่ง ขอเป็นกำลังใจ และอนุโมทนาล่วงหน้านะครับ
อาภัพ ชีวิตแม่นี้อาภัพนัก อ่านหนังสือก็ไม่ออก เขียนหนังสือก็ไม่ได้ จะไปไหนมาไหนก็ต้องอาศัยคนอื่น เห็นเขาอ่านหนังสือธรรมะก็อยากจะอ่านกับเขาบ้าง แต่ก็อ่านไม่เป็น ฟังพระท่านเทศสอนทางโทรทัศน์บางคำก็ฟังไม่รู้เรื่อง เห็นเขานุ่งขาวห่มขาวเข้าวัดปฏิบัติธรรมก็ทำไม่เป็น เกิดมาชาตินี้ เกิดมาน่าเสียดาย ตายเปล่าไม่รู้จักธรรมะ
นี่คือเสียงบ่นน้อยใจที่ออกจากใจของแม่ผู้อาภัพ แต่เป็นความอาภัพที่ไม่ได้รับการศึกษา จึงคิดว่าหมดปัญญาหมดโอกาส หมดบุญวาสนาที่ตนจะศึกษาปฏิบัติธรรมได้ แม่ครับ แม่อยากปฏิบัติธรรมจริงๆหรือครับ ผมเอ่ยถามขึ้นด้วยความเห็นใจ แม่ตอบหนักแน่นจริงจัง
จริงสิ ปฏิบัติธรรม พระท่านก็สอนว่าดี จะได้มีที่พึ่ง ใครๆก็บอกว่าดี แล้วมันจะดีไปได้ยังไง ใครๆเขาก็อ่านหนังสือเป็น แต่แม่มันอ่านไม่เป็น เพราะไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนคนอื่นเขา
แม่ครับ การปฏิบัติธรรมไม่เกี่ยวกับเรื่องการอ่านออกเขียนได้ แต่มันขึ้นอยู่กับใจที่เปิดรับ พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนเรา ให้เรารู้จักการอ่านกายอ่านใจตัวเอง ไม่ใช่ไปอ่านสิ่งภายนอก
จริงหรือ
แม่เอ่ยถาม ดูท่าทางแม่ตื่นเต้น
ปฏิบัติธรรมอ่านหนังสือไม่ออกก็ทำได้จริงหรือ
ได้สิครับ ผมตอบด้วยความมั่นใจ
ไหนสอนแม่หน่อยสิทำยังไง
ง่ายนิดเดียว แม่ตั้งใจฟังนะครับ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ชีวิตเราประกอบด้วยกายกับอะไรนะแม่ แม่หยุดคิดอยู่นิดนึง
ก็ใจไง
ถูกต้องแล้วครับ แม่เก่งมาก พระพุทธองค์ยังสอนต่อนะว่า ความทุกข์เวลามันเกิด มันเกิดที่ไหนได้บ้าง แม่ทราบไหมครับ
ก็ที่กายที่ใจไงล่ะ
แม่ตอบอย่างมั่นใจและจริงจัง แม่รู้ธรรมเยอะเหมือนกันนี่ครับ แม่ครับ ชีวิตเราประกอบด้วยกายกับใจ ความทุกข์เวลามันเกิด ก็เกิดที่กายที่ใจนี่แหละ แล้วอะไรเป็นเหตุที่ทำให้มันเกิดทุกข์ล่ะแม่ ตอนนี้แม่เริ่มทำหน้างองูสองตัว งง คิดไม่ออกใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ตัณหาคือความอยาก เป็นเหตุทำให้เราเกิดทุกข์ แม่ทราบไหมว่า ทำไมความอยากเป็นเหตุทำให้เราเกิดทุกข์ แม่อมยิ้มแล้วตอบออกมาอย่างชัดเจน
ไม่รู้
ผมจะลองสมมุติเหตุการณ์เป็นตัวอย่างให้แม่ฟังนะครับ ถ้าแม่คิดอยากจะกินหมูสะเต๊ะรสเด็ดร้านอร่อย แล้วขอให้ผมไปช่วยซื้อให้ แต่ผมบอกว่า ไม่ว่าง หรือขี้เกียจไปเพราะมันไกล แม่ยั่วไหมครับ
ก็ไม่ถึงกับยั่วแต่ไม่ค่อยพอใจ
นั่นแหละครับ ยั่วหรือไม่พอใจ มันก็มีโทสะเหมือนกัน แม่เห็นไหมครับ การที่แม่ไม่พอใจ เพราะเกิดจากความอยากก่อนใช่ไหมครับ เมื่อไม่สมอยาก มันจึงกลายเป็นความโกรธ หรือความไม่พอใจภายหลัง แม่เริ่มพยักหน้าคล้อยตาม แม่เห็นไหมครับ ความอยากเป็นตัณหาทำให้เกิดทุกข์ ถ้าหมดอยากก็หมดทุกข์ แต่คนส่วนใหญ่มักเป็นคนประเภทเบื่อเบื่ออยากอยาก เบื่อสิ่งหนึ่งแล้วอยากได้อีกสิ่งหนึ่ง เบื่อสิ่งนั้น แล้วก็อยากได้สิ่งนี้อยู่ร่ำไป ใจมันจึงต้องดิ้นรนแสวงหา แสวงหาอะไร แม่ทราบไหมครับ แม่คิดนิดหนึ่งแล้วจึงตอบว่า
ก็แสวงหาความสุขไง
ถูกต้องแล้วครับ แต่เราก็มักจะต้องแสวงหาสุขอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะสุขที่ได้มา มันก็สุขเดียวเดียว สุขแบบจิ้มดูด สุขแป๊บเดียวก็จืดจาง
แล้วเราจะทำยังไง
แม่ถาม พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เราต้องมีสติรู้กาย รู้ใจตามความเป็นจริง
รู้กายรู้ใจ รู้อย่างไง
แม่ชักสนใจ เอาอย่างนี้ได้ไหมครับแม่ พรุ่งนี้ผมจะมาสอนต่อเบื้องต้น ต้องมีอุปกรณ์ช่วย ถ้าผมสอนมากกว่านี้ เดี๋ยวแม่จะงง
ดีเหมือนกัน แม่ก็อยากจะเข้าห้องน้ำอยู่พอดี
แม่ครับ แม่เข้าห้องน้ำทำไม
อ้าวถามได้ก็คนมันปวดท้องฉี่นะสิ
แล้วที่ปวดท้องเนี่ย มันปวดที่กายหรือที่ใจ
ก็ปวดที่กายนะสิ
เห็นไหมครับ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า กายใจคือตัวทุกข์ เอามันเข้าแล้วก็ต้องเอามันออกอีก เอามันออกแล้ว เดี๋ยวก็ต้องเอามันเข้าอีก ต้องบำรุงบำเรอกายนี้มากมายเหลือเกินในแต่ละวัน
ทุกวันด้วย
จริงๆครับ พรุ่งนี้เรียนกันใหม่นะครับ
ขอบใจนะ
แม่พูดพลางแล้วค่อยๆลุกขึ้น เดินเข้าห้องน้ำด้วยความคิดที่หวังว่า คงได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมเหมือนคนอื่นเขาบ้าง นี่แหละครับ ชีวิต บางคนมีโอกาสก็ไม่ปฏิบัติไม่ศึกษา บางคนไม่มีโอกาสศึกษา แต่ก็อยากจะปฏิบัติ แต่บางคนมีโอกาสทั้งได้ศึกษาและได้ปฏิบัติ แต่สุดท้ายก็สลัดทิ้ง เพราะขี้เกียจปฏิบัติ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ใครทำเหตุอย่างใดก็ย่อมได้รับผลอย่างนั้น